ค่ะวันนี้ก็จะพามาเดินดูสวนองุ่นนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูเลยค่ะว่าสวนองุ่นที่นี่เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินดูเลยค่ะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกับบ่อน้ำบ้านเราอะนะคะ แต่ว่าเขาทำไว้แบบนี้นะคะ เขาน่าจะเอาไว้ทำอะไรหนอ อันนี้ก็คือว่าไม่ใช่น้ำดื่มนะคะ เขาเขียนไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็จะอยู่ตรงสวนองุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวลองเดินไปดูนะคะ ว่าสวนองุ่นเขาเป็นยังไงบ้างนะคะสวนองุ่นเนี่ยค่ะเขาจะยาวโล่งไปนู่นเลยสูงไปนู่นเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นองุ่นที่เขาใช้ทำไวน์นะคะ ก็เดี๋ยวมาเดินดูต้นองุ่นนะคะ ว่าเป็นยังไง เนี่ยค่ะ ก็ลูกเขาจะเป็นแบบนี้ดกมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะน่ากินมากเลยนะคะ ก็อันนี้น่าจะเป็นที่เอาไว้ทำองุ่นนะ แต่ว่าเราก็เห็นนะตามห้างที่นี่อะค่ะเขาก็เอามาทำเอามาขายเหมือนกันเนาะเนี่ยค่ะ เขาจะแบบว่าดกมากค่ะเพื่อนๆค่ะดู ดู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 นะคะ นี่ก็คือสวนองุ่นที่เยอรมันนะคะ ก็คือกำลังดกเนี่ยเขาน่าจะตัดเร็วๆนี้นะคะ ตัดแล้วที่นี่เขาจะไปส่งโรงงานทำไวน์นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นยาวตลอดไปเลยนะคะ อีกแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่คือลูกองุ่นที่ดกมากๆเลยนะคะ เขาก็จะแบบคือเขาก็จะใช้เลือกลวดขึงนะคะ เนี่ยลวดขึงที่จะให้มันตรงไปแล้วก็มันก็ไต่ไต่ด้วยกันไปนะคะ เขาจะไม่เหมือนที่บ้านเราที่เขาทำกันนะคะ ก็สวนเขาก็จะกว้างใหญ่มากเลยเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ
Iss mal eine.
ก็บางลูกก็อาจจะแบบแก่แล้วเนาะเขาคงจะไม่มีเวลาตัดนะคะเพื่อนๆค่ะดู นี่คือสวนองุ่นที่ไว้ทำไวน์ในเยอรมันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมนะคะที่นี่นะคะ ไม่รู้เจ้าของไปไหนนะคะ เราเดินมาเราก็แอบมาชมดู <laughs> เนี่ยค่ะ คือด้านนี้เขาจะตัดไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าตรงด้านริมๆเนี่ยที่เขายังไม่ตัดเนี่ยเขาคงเอาไว้โชว์สำหรับคนที่เข้ามาดูสวนเขานะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านริมกันอีกรอบนึงนะคะ ก็อันนี้จะเป็นด้านริมถนนนะคะ น่าจะอันนี้เขาน่าจะเอาไว้ให้คนชมนะคะ ว่าที่นี่เป็นสวนองุ่นนะอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะดกมากเลยค่ะเพื่อนๆดู คือแบบว่าไม่เคยแบบเข้ามาใกล้ๆขนาดนี้เลยอะค่ะเพิ่งคือว่าบ้านเราเราก็เคยอยากไปเที่ยวเนาะแต่เราไม่เคยไปเนี่ยมาที่นี่ก็เลยได้มีโอกาสได้มาแวะเที่ยวสวนองุ่นของเขาเนาะสวยงามมากๆเลยค่ะนะคะ ที่นี่คือ Badenweiler นะคะ เป็นชวาสวานะคะ ที่ประเทศเยอรมนีค่ะนะคะอุ้ยเดี๋ยวให้ดูตรงนู้นเขามีการเลี้ยงวัวกันด้วยนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเรา มาดูตรงนี้นะคะ มันจะมีแถวริมเนาะ ก็ด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นสวนองุ่นทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งหมดเลย อันนี้เขาก็จะมีตาอะไรก็ไม่รู้ของเขาติดไว้นะคะ ก็ดูไปก็ชิมไปได้นะคะ หวานมากค่ะ องุ่นหวานน่าจะเป็น พันธุ์แบบหวานมาก อันนี้น่าจะไว้ขายลูกด้วยซ้ำไปนะคะ
ก็หลังจากนี้นะคะเราก็มาดูภาพสวยๆนะคะ จากสวนองุ่นนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ กดตามแล้วกดแชร์ให้ทางฟาร์มคุณแม่เป่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปของเรานะคะ คลิปนี้ก็คือเป็นเพียงคลิปสั้นๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย